ฉันศึกษาว่าคลาสไหนที่เหมาะสมกับการล่าสัตว์ อาเซอร์ หลังจากดูยูทูบมากมายคลาสที่คุณเพลิดเพลินกับการล่าสัตว์แม้จะใช้เงินน้อยที่สุดก็คือนักธนู ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจเล่นตัวละครแรกของฉันในฐานะนักธนู ยอง คลาสคลาสยอนเป็นคลาสโจมตีระยะใกล้เหมือนนักธนู ฉันจึงได้ยินมาว่ามันแตกต่างจากนักธนูที่เป็นคลาสโจมตีประชิดและมีร่างกายที่แข็งแรงทำให้เหมาะสมกับการ พี วี ซี เช่นกัน เนื่องจากฉันเป็นนักมือใหม่ฉันจึงผ่านส่วน พี วี พี และเลือกนักธนู ดาบสองมือ ฉันได้ยินมาว่าคลาสดาบสองมือนั้นช้านิดหน่อยสำหรับการล่าสัตว์ แต่เป็นคลาส พี วี พี ที่ดีที่สุด ฉันไม่คิดว่าจะเรียนวิชาดาบสองมือได้ ดังนั้นฉันจึงเลือกนักธนู ดาบคู่ เป็นคลาสทวินสวอร์ดมีทักษะฟื้นฟูชีวิต แต่ฉันได้ยินมาว่ามันยากที่จะเรียนรู้ในตอนแรก ฉันจะแจ้งให้คุณทราบเมื่อฉันพบข้อมูลเพิ่มเติม ไลท์โคสุขสนุก